สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผู้ใหญ่มนัส รักโทครับ และน้องตินาลูกพญาแล นะครับ แล้วก็ทีมงานชมรมคนหลังเขา นะครับแล้วก็คุณแม่ของน้อง ของน้องนกนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับทั้งชาวไทยและต่างประเทศ จากยุโรปครับที่ได้ร่วมบริจาคเงินนะครับ ซื้อสังกะสีให้กับน้องครับผมนี่สังกะสีนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจครับน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ขอบคุณ นะครับขอบใจน้องตินานะครับ ที่เป็นต้นเรื่อง นะครับสร้างฝัน ให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับน้องนกก็เป็น เด็กสาวที่น่าสงสารครับน้องพิการมาตั้งแต่กำเนิด นะครับด้วย ความรักความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนของพวกเราครับกับผมในนามของผู้ใหญ่บ้านก็ขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ นะครับของน้องตินาและก็ตัวน้องตินาเอง นะครับและก็ชมรมคนหนังเขาที่ร่วมด้วยช่วยกันครับที่ให้ ความฝันของคุณแม่คืออยากได้มีสังกะสีครับ พอฝนตกแล้ว หลังคารั่ว นะครับก็ มันเดือดร้อนมาถึงผู้ที่อยู่อาศัยอยู่ด้านล่างด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณอย่างมากมายขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้จงบันดาลประทานพรให้ เอฟ ซี ของน้อง ตินาลูกพญาแลท่านที่ได้ร่วมบริจาคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศยุโรปจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวันนะสุขภระรวยรวยรวยทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับ